สวัสดีครับชาว Talismedia ทั้งทาง Facebook YouTube และ Socialcam นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานสิงหาพาแม่เที่ยวนะครับ เป็นงานปล่อยตัวแรลลี่ของทททนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศกันเลยนะครับ ไปเลย
จากอกให้ลูกดื่มกิน
กีฬาที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารของการท่องเที่ยวประเทศไทย ตลอดจนข้าราชการระดับสูงของ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นะครับชมพูน้อยนะครับผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยว
สุดยอดนะครับวันนี้นะครับนอกเหนือจากกิจกรรมดีๆแล้ว
ความสนุกสนานเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ
ทุกท่านนะครับขอให้สนุกสนานกันทริปนี้นะครับขอให้